สวัสดีเจ้า วันนี้มาเจอกับอำแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เลยเจ้า วัดชัยมงคลนะเจ้า ของจังหวัดเจียงใหม่ ก่อนที่จะไปดูภาพบรรยากาศของวัด อำฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หื้อกำลังใจคนทำคลิปตวยนะเจ้า พร้อมกันหรือยังเจ้า ไป ไปดูบรรยากาศของวัดตวยกันเจ้า ไป
เจ้า แล้ววันนี้อำก็ปามาอยู่ตี้วัดชัยมงคลนะเจ้า อยู่ในเขตของตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า ติดอยู่กับน้ำปิงเลยเจ้า อ่า วัดนี้สร้างขึ้นราวสมัยพระเจ้ากุติราชนะเจ้า กษัตริย์นครเชียงใหม่ในสมัยที่เชียงใหม่ถูกเมียนมาปกครองนั้นนะเจ้า วัดนี้ถูกเรียกว่าวัดป่าอุวัดอุปาเพ็งเจ้า หรือวัดอุปาพอง จนมาถึงในสมัยรัชกาลที่ห้าได้เปลี่ยนมาเป็นวัดชัยมงคลนะเจ้า วัดชัยมงคลนี้ก็มีศิลปะเมียนมาผสมมอญแหมตวยนะเจ้า เจดีย์ทรงมอญนั้นจะตั้งอยู่บนฐานยอดเกล็ด มีพระองค์ระฆังที่ประดับด้วยปูนปั้นรูปยักษ์และกระจกสีเจ้า ส่วนยอกนั้นจะประดับด้วยฉัตร อ่า ภายนอกยังล้อมด้วยกำแพงแก้วนะเจ้า แล้วส่วนพระพุทธชัยมงคลที่ประดิษฐานอยู่ภายในนั้น จะเป็นปางวิมานชัยนะเจ้า จำลองมาจากฝาผนังด้านหลังของพระประธาน นอกจากนั้นก็มีพระพุทธรูปมา มารูปไม้สักปางเปิดโลกอายุกว่า ห้าร้อย ปี รวมไปถึงธรรมสารไม้แกะสลักรูปนาคเจ็ดเศียรที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะเจ้า แล้วมาถึงพระอุโมงค์ของวัดเมื่อก่อนนั้นพระอุโบสถบ่ใช่พระอุโมงค์สิพระอุโบสถสุมาเต๊อะเจ้าฮะ ของวัดตั้งอยู่ในริมน้ำปิงนะเจ้าติดกับกำแพงด้านตะวันออก แต่พอถึงฤดูน้ำหลากก็จะมีไหลน้ำมาชนอุโบสถทำให้เสียหายจ้า อ่า อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของวัดชัยมงคลนะจ๊ะ ใครที่อยากทำบุญปล่อยปลาก็มาทำได้ เป็นอีกหนึ่งวัดดังวัดสวยในเชียงใหม่ที่อำปักหมุดแนะนำมาให้จ้า เป็นยังไงบ้างจ๊ะ บรรยากาศวัดน่ามาทำบุญไหมเอ่ย งั้นคลิปนี้อำจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณบ่ได้มามีหยัง